ที่เหลืออีกสี่ห้าหมื่นไร่ พระองค์ท่านให้เอาไปหาผลประโยชน์ไว้มาเลี้ยงการรถไฟ รถไฟมีอาชีพทำมาหากินในด้านการให้เช่าที่จนกระทั่งมีกองทรัพย์สินขณะนี้ใหญ่โตเก็บค่าเช่าไม่ไหว กำลังจะต้องหาหน่วยงานทางวิชาการสมัยใหม่มาดูแลทรัพย์สิน ทางใช้ระบบไอทีเข้ามาจับ นะครับซึ่งยังทำไม่เสร็จ เขาก็เช่าให้เช่าที่เมื่อเขามาดูจตุจักรเนี่ยนะครับ เอ่อเขาก็ไม่รู้จะทำไงเขาก็มีประชุมกันคณะกรรมการเขาบอกว่าเออลองเสนอก็ขอเสนอเป็นบริษัทลูกมาทำดีกว่า แล้วก็ให้คณะรัฐมนตรี อนุมัติ เสนอเป็นบริษัทลูกคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบ แล้วก็ให้ทุนห้าสิบล้านแต่ว่า ในการจัดตั้งบริษัทลูกเนี่ยมันจะต้องใช้กฎหมาย ก็ยังดำเนินการอยู่แต่ระหว่างเนี้ย ตลาดจตุจักรต้องทำแล้วทำยังไงจะปล่อยทิ้งก็ไม่ได้เพราะเป็นสมบัติของชาติ แล้วก็ทำไปทำเล่นๆทำง่ายๆ ที่ท่านบอกว่า มีมีเล่นพวกเล่นพ้องอะไรยังเหลืออีกสี่ร้อยกว่าล้านต่อปี นะครับ ก็คิดดูเอาเองแล้วกันนะครับคือก็ว่ากันไปจะจะว่ากันจะมองว่ากันให้เสียหายก็ว่ากันไป ผมรับรองครับ เอา เพียงเท่านี้คงจะพอเข้าใจ นะครับ ในการบริหารตลาดนัดเนี่ย ไม่ท่านบอกว่าจะไม่พัฒนาท่านดูนะฮะขณะนี้ในตลาดนัดจตุจักรเนี่ย เริ่มติด ทดลองติดตั้งพัดลมไอน้ำเพื่อระบายอากาศ เย็นขึ้นแต่ก่อนที่นั่งกันค้าขายเดินเหินกันหน้าเหลืองนะครับเป็นอย่างนี้แล้ว อันรูปภาพต่อไปเนี่ยเขาวางแผนกันไว้แล้วครับ ว่าเนี่ยต่อไปจะมีซุ้มประตูสวยงามอย่างนี้ นะครับ ทางเดินที่เคยร้อนๆเนี่ยจะเป็นอย่างอย่างนี้นะครับมีพลางแสงไม่ถึงกระทึบ ออกแบบไว้สวยงามทางที่เดินทางนี้ พื้นนี่ซึ่งดำเลอะเทอะเปื้อน ก็จะเป็น ปูจะเบื้องอย่างสวยงามแล้วก็ เพราะว่ามีตังค์ละ เดือนหนึ่งได้ สี่ ร้อย ล้านปีสี่ร้อยล้านนี่รถไฟจะพัฒนาแล้วมีเงินข้างล่างนี่จะน้ำไม่ท่วมมีท่ออุโมงค์ใหญ่โต นะเขาคิดไว้แล้วนะครับเนี่ยเขาทำกันไว้ จะมีโลโก้จตุจักรนะครับ นี่เดิมเริ่มมีการลองทดลองไปใช้แล้วผมได้ให้นโยบายบอกว่าให้ไปจดทะเบียนลิขสิทธิ์ซะเป็นของจตุจักร ตึกอันนี้คือที่จอดรถ นะครับที่จอดรถเนี่ยดูดิฮะ ผมก็ยังไม่รู้เขาจะไปจอดยังไงนะแต่สวยงามเหลือเกิน ก็มีโซนต่างๆขายสินค้าต่างๆมีการออกแบบออกอะไรไว้อย่างนี่คือการพัฒนาตลาดนัดจตุจักรในอนาคตซึ่งอยู่ในมือรถไฟและรถไฟก็กำลังจ้างที่ปรึกษาปรึกษาเข้ามา ตามที่ท่านบอกนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ถ้าเผื่อใครไม่ทราบท่านไปกล่าวถึงชื่อเขาพันเอก ธรรมนัสนะครับ ความจริงเขาก็เป็นคน มีฐานะแล้ว แล้วก็เป็นนายทหารแล้วก็กำลัง ก้าวขึ้นสู่สังคม อย่าง มั่นคง ผมรู้จักนายทหารหลายคนครับในชีวิตที่ผมเป็นข้าราชการตำรวจ ไม่ว่านายทหารที่อยู่ ในท้องตลาดหรือที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่ สัมผัสกันมา และผมก็ไม่เคยไปข่มเหงรังแก หรือว่าผมจะไป ทำอะไร ผมก็ได้รับเป็น ที่เคารพรักของพวกน้องๆเขา แล้วก็ผมก็ไม่เคยมีค้าขายหรือไปมีสิทธิ์หรือไปให้สิทธิ์ให้อะไรผมก็ไม่ทราบท่านไปเอาเรื่องอะไรมาทราบผมก็ไม่ทราบ แล้วท่านเข้ามาทำอะไรที่ตลาดจตุจักรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับผมเพียงแต่ตอนที่จะ รถไฟจะเข้าไป ดำเนินการจตุจักรในวันที่สองมกราคมปีสองห้าห้าเนี่ย ผมเกรงว่าจะเกิดเรื่องผมก็บอกพวกน้องๆพวกทหารทั้งหลายเสทั้งหลายบอกเฮ้ยพี่ดูแลจตุจักรนะ ช่วยดูดูกันหน่อยอย่าให้มีเรื่องมีราวนะ แล้วมันก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็อาศัย เขานะครับเป็นหูเป็นตาหลายๆคนก็ ไม่ว่าใครก็ต้องพึ่งพาเขาผมกลัวอย่างเดียวคือมาเฟียแปลงโฉมครับ มาเฟียแต่ก่อนนี้เที่ยวเดินรีดเดินไถเดี๋ยวนี้ไม่มีครับ เพราะในนั้นมีตำรวจ มีข้าราชการทหารที่มา อาชีพพิเศษเป็นช่วยเป็นยามเป็นอะไร มาเฟียที่จะไปรีดไถเก็บนู่นนี่ไม่มีมีมาเฟียอีกประเภทหนึ่งอาศัยหัวหมอ ไม่จ่ายเงินนะ ก็อาศัยไปต่างๆเปิดไทยปาร์คบ้างอะไรบ้าง ที่ท่านเห็นแผงปิดๆนั่นนะครับ ก็ถูกขอบคุณครับที่เอาภาพมาเปิด ผมได้รับรายงานว่าพวกนี้ เป็นพวกที่อาศัยสิทธิ์ ในการมีชื่อลูกหลานอะไรมีชื่ออยู่ในตลาดผักจตุจักรเยอะแยะ ก็ปิด ขายไม่ไหวก็ปิดเอาไว้เอาไว้เซ้งให้คนไว้ให้คนอื่นเข้ามาเช่าแพงๆ ที่ปิดๆนะลองถามสิครับ ให้เช่าเดือนหนึ่งห้าพันหมื่นหนึ่งให้ไหมครับ หมื่นหนึ่งก็น่าจะมีคนเช่า ให้ไหมครับ ไม่มีแล้วครับ ผมเคยบอกก็ไปตั้งกองทุนเลยลองเพราะว่าฟังฟังดูแล้ว แผงที่ไม่มีคนไปเดินลึกที่สุดนะครับ ลึกที่สุดร้อนที่สุดอยู่ขายไม่ค่อยดีเลยนะครับแผงค่าเข้าเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย มาให้ตรถไฟเดือนละ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท เขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่ามีคนที่ไม่ยอมจ่ายอยู่หกร้อยแต่ว่าคนจ่ายนั้น แปดพัน กว่าแผงผมเรียนแล้วว่า แปดพันแปดร้อย แผงนั้นมีแผงย่อยๆอีกรวมแล้ว เก้าพัน กว่าแผงหกร้อยนี่ไม่จ่ายไม่เป็นไร จะแผงอื่นเขาจ่ายเขายังเก็บตังค์ได้เพราะคนอื่นเขาทำมาหากินกันอย่างเดียว แล้วเราก็พยายามเจรจากับกลุ่มนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่คนร้ายคนอะไรที่ไหนคนไทยด้วยกัน ก็ให้คนที่เขาเกี่ยวข้องบอกเจรจากันไป สักวันหนึ่งเอาฟ้องศาลก็ไม่เป็นไรดีกว่าเข้ามาตีหาเรื่องหาราวแล้วสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะทราบว่าศาล กฎหมายนั้นทำไมเพราะรถไฟให้เช่าที่เป็นประจำให้มีแผงกว้างสองเมตรลึกสองเมตรห้าสิบเขาให้เช่าเดือนละ สามพัน เองเขาผิดอะไรนะครับผมก็ไม่ทราบก็ไปก็ก็ผมไม่อยากจะก้าวล่วงไป พี่ก็ลองคิดดูแล้วกันครับ เนี่ย มันก็เป็นเรื่องราวถ้าเผื่อทำด้วยความบริสุทธิ์ผุดพอง ด้วยผมไปกำกับดูแล คอย ดูหลับมันก็ไม่มีอะไรบริษัทแทมก็เหมือนกันค่าจ้างเดือนละสองหมื่นตัวคนเดียวก็ ไป เป็น เคยทำตลาดไทยมาก่อนเขาบอกว่าไม่มีคนมา ไม่มีคนมา ทำงานแล้วครับจตุจักรนี่หาคนยากกลัว กลัวกลัวจะบาดหมางกับพวกที่พอทำงานอยู่ในตลาดเก่าๆ ก็ ไม่ค่อยมีใครมาก็ต้องให้กำลังใจกัน ให้เขามาเพราะเขาเคยทำตลาดก็มากันแค่ไม่กี่คนนะครับบริษัท ที เอ เอ็ม ทำเขาจะใช้ โรงสีข้าวที่ไหนผมก็ไม่ทราบเขามีบริษัท รถไฟเขาเป็นคนจ้างกันเองนะครับเขาดูทดลองความเหมาะสมจ้างกัน สัญญารู้สึกจะสั้นๆถ้าเผื่อไม่ดีเขาก็เล็งหาคนใหม่บริหารสัญญาไม่ยาวสัญญาประมาณ สามสี่ เดือนผมจำไม่ได้แน่ ถ้า สามสี่ เดือนไม่ค่อยดีก็มีคนใหม่ก็เอาคนใหม่นะครับ เนี่ยแล้วท่านจะว่าตรงไหนอีกผมมีทุกมุมที่จะตอบท่านได้ครับ มีมุมที่จะตอบท่านชี้แจงท่านได้ไอ้ที่ท่านบอกขาวขำอะไรเนี่ยนะครับผมรู้จักแต่ วิเชียรขาวขำรู้จักครับ เคยเป็นสสที่สภานี้แล้วก็ยังรู้จักนายตำรวจอีกสองสามคนที่เป็นนายตำรวจระดับนายพลนามสกุลขาวขำแต่ถามว่ารู้จักกับวิเชียรไหมบอกไม่รู้จัก ขาวขำมีเยอะนะฮะผมก็ไม่ทราบ ชื่ออะไรนะฮะขาวขำเนี่ยนะครับผมก็ ไม่ควรจะเอ่ยชื่อเขาเพราะว่าถ้าเผื่อเขา ทำมาหากินเป็นพลเมืองดีก็เรียบร้อยแล้วกันครับ รับรองครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย รับรองด้วยเกียรติ ครับ ก็คงจะ ยืนยันได้นะครับว่าผมทำจะ ไปกำกับดูแลงานจตุจักรนั้นผม ด้วยซ้ำที่พยายามไม่เกิด การ ขูดรีดขูดเนื้อเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบในตลาดนัดจตุจักรหวังว่าจะเป็นตลาดนัดเช่นเดียวกับตลาดโลกเขาที่ผมเคยเห็นเป็นต้นว่าตลาดโบโรซึ่งอายุ สี่ร้อยห้าสิบ ปีอยู่ในกรุงลอนดอน เป็น หนังโบราณเขาจะไปถ่ายกันที่นั่นตลาดนัดจตุจักรเหมือนกันจะสร้างให้เป็นอย่างนี้และผมคิดว่าแนวทางนี้พรรคเราจะดำเนินการตามนี้เพราะที่ทำได้อย่างนี้เพราะว่าต้องการแสดงให้เห็นครับว่าพรรค ของผมนั้น มาบริหาร ตลาดนัดจตุจักรด้วยมือบริสุทธิ์แล้วจะได้ทำให้ประชาชนเขาเห็นต้องการได้ชื่อได้เสียงแก่พรรคว่าได้ทำงานชิ้นนี้ให้กับบ้านกับเมืองกับประชาชนเพราะว่าเป็นหน้าเป็นตาด้วยครับ ขอบคุณครับ
ท่านอรรถวิชช์ครับ